เหลือเชื่อแค่เทโรยสิ่งนี้ดอกผลเพียบทันทีทำไมเพิ่งมาบอกกัน โยนสิ่งนี้ลงไปมดแมลงหายไปนานจนลืม เร่งดอกผลตึม ติดดอกดีดอกไม่ร่วง ติดเท่าไหร่ได้เท่านั้น มะนาวลูกดกน้ำเยอะ พืชผักเขียวโตเร็วเกินคาด พริกดกแทบบาคลั่ง แก้ปัญหาดอกร่วง แก้ปัญหาพริกเน่า พริกเป็นโรคกุ้งแห้งเทคนิคที่ทำให้พริกดกนะคะ อย่าลืมควรเด็ดยอดและด้านล่างใบอย่าเยอะค่ะ ใบด้านล่างเพื่อนๆเด็ดออกให้หมด ใส่ปุ๋ยคอกทุก สิบห้า วันทางดิน โอ้มะม่วงแม่ก้อยจับช่อดอกแล้วค่ะ ฉีดพ่นสูตรนี้เลย ติดดอกดีดอกไม่ร่วง โอ้โหมะละกอแม่ก้อยก็ดกเกินคาดจ้า สูตรนี้เลยจ้า ความลับที่หลายท่านไม่รู้
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆค่ะไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยไล่หนอนนะคะต้นไม้ของใครไม่งามเจอมดหนอนแมลงต่างๆค่ะมากัดกินค่ะแม่ก้อยค่ะยอดพริกค่ะยอดก็หงิกก็งอผักกินใบค่ะใบก็เป็นรูค่ะเจอหนอนมาเจาะนะคะมาใช้สูตรนี้เลยจ้าแถมสูตรนี้ยังเป็นปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆเลยจ้า เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
ต้นพริกต้นมะนาวต้นมะม่วงของใครยังไม่ติดดอกออกผลอยู่ไหมคะปลูกมาหลายปีแล้วค่ะแม่ก้อยติดดอกแล้วนะคะดอกแห้งหลุดร่วงไปเสียก่อนตลอดเลยค่ะอุปกรณ์หลักของเรานะคะหัวใจของงานครั้งนี้นะคะเป็นขี้เถ้าถ่านเลยนะคะถ่านนะคะหนึ่งถ้วยนะคะไปนะคะเป็นผงซักฟอกนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพี้ยไฟไล่แดงนะคะได้อย่างง่ายๆนะคะเราใช้ผงซักฟอกเลยนะหนอนผีเสื้อนะคะหนอนที่ดื้อๆมดที่ซุกซ่อนอยู่ในดินอยู่ในกระถางนะคะมดขึ้นต้นมะม่วงขึ้นต้นมะนาวของหนูค่ะแม่ก้อยไล่ยังไงก็ไม่ไปเพื่อนๆใช้สิ่งนี้เลยเป็นยาพาราเลยนะคะแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างอากาศเปลี่ยนแปลงเยอะค่ะต้นไม้ของหนูนะคะโซมากค่ะแม่ก้อยฟื้นฟูง่ายๆนะคะด้วยยาพารากันเลยนะคะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง เขียวเร่งรากเร่งการติดดอกแบบง่ายๆนะคะต่อไปนะคะเป็นน้ำหมักขี้วัวนะคะน้ำหมักขี้วัวทำยังไงคะแม่ก้อยขาก็คือขี้วัวหนึ่งชามเพื่อนๆก็แช่ไว้ในถังน้ำนะคะสิบหรือยี่สิบลิตรได้เลยแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะเราก็พร้อมนำมาใช้เลยค่ะเร่งเขียวกันแบบง่ายๆแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะเป็นกะปินะคะกะปิค่ะมีสารไตโคซานนะคะเร่งรากเร่งดอกได้เป็นอย่างดีจ้าชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆเร่งรากได้ด้วยนะจ๊ะมีกรดตัวหนึ่งค่ะเราเรียกว่ากรดกลูตามิกนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นไข่หนึ่งฟองนะคะถ้าเราใช้นะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเขียวเร่งรากได้เป็นอย่างดีค่ะมีไนโตรเจนสูงค่ะสามารถตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินได้อย่างง่ายๆนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะคะที่ไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราใช้น้ำ อี เอ็ม กันเลยนะคะที่เถ้าถ่านนะคะหรือน้ำด่างแบบธรรมชาติค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ดีมากๆช่วงนี้นะคะเพื่อนๆจะพบว่ามะม่วงของเพื่อนนะคะติดดอกดีแต่ทำไมดอกมะม่วงของหนูคะแห้งตลอดเลยค่ะแม่ก้อยนี่เพื่อนๆไล่ มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพี้ยจักจั่นไล่เพี้ยไก่แจ้นะคะ ง่ายๆด้วยขี้เถ้าถ่านเลยค่ะไล่แมลงแบบธรรมชาตินะขี้เถ้าถ่านค่ะประกอบไปด้วยแคลเซียมโพแทสเซียมและยังมีสารซิลิก้านะคะเร่งการติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดีจ้าค่ะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลยค่ะ
ค่ะ
น้ำสิบหรือยี่สิบลิตรได้เลยนะคะในพืชผักของเรานะคะ หวานกรอบแข็งแรงค่ะ รสชาติดีนะคะ เพื่อนท่านไหนปลูกมะม่วงไปแล้วนะคะ หรือมะพร้าวนะคะ รสชาติค่ะไม่หวานไม่กรอบเลยค่ะแม่ก้อยนี่ปลูกผักสลัดไปแล้วค่ะแม่ก้อยค่ะ มีลักษณะคือไม่งามเลยค่ะแม่ก้อย เพื่อนๆลดด้วยน้ำขี้เถ้าถ่านเลยค่ะ หรือน้ำด่างแบบธรรมชาติอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติ สามารถนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ทางดินได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋ามดหนอนแมลงเพลี้ยหนีหนีไกลเลย เจอน้ำขี้เถ้าถ่านเลยค่ะนะคะ เราจะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะเพื่อนๆทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ น้ำขี้เถ้าด่างนะคะ หรือน้ำขี้เถ้าถ่านค่ะ ก็จะใส ปิ้งอย่างนี้เลยนะคะเรานำยาพารามาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าทำให้พืชนะคะ
ค่ะ
เขียวแข็งแรงสดชื่นดีค่ะ นี่เสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ให้กับต้นไม้พืชผักของเราค่ะ เราใส่ยาพาราลงไปค่ะ ถังละหนึ่งเม็ดค่ะเพื่อนๆจ๋า ถังที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือถังละสิบลิตรนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะ เราใช้นะคะน้ำสะอาดนะคะหนึ่งลิตรนะคะยาพาราค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เป็นเคล็ดลับสูตรเด็ดเลยค่ะทำให้พริกของเรานะคะ แข็งแรงกันแบบง่ายๆนะคะ ต้านทานโรคแมลงได้ดีมากๆค่ะ น้ำขี้เถ้าถ่านหรือน้ำด่างเลยค่ะเพื่อนๆเราใส่ลงไปค่ะ อยู่ที่นะคะสองร้อยมลค่ะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นต้นไม้พืชผักได้ทุกชนิดเลยนะสำหรับเพื่อนท่านไหนนะคะ ไม่มียาพารานะคะ เราใช้แต่น้ำสะอาดนะคะ ผสมกับน้ำด่างนะคะ ได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนทดสอบเลยค่ะอยากให้มะม่วงนะคะ ติดดอกออกผลดีนะคะ ดอกไม่แห้งหลุดร่วงนะคะ เพื่อนใช้สูตรนี้เลยค่ะ เพื่อนๆปรับหัวฉีดพ่นนะคะ ให้เป็นโชยๆบางๆนะคะ เราไม่ปรับหัวฉีดแบบแรงๆนะคะ เพื่อนจ๋า ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ ช้อนหนึ่งค่ะเพื่อนๆเร่งการติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนฉีดพ่นเลย ไล่เพี้ยจักจั่นเพี้ยไก่แจ้ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลยพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะคะ ตอกไข่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะไข่หนึ่งฟองค่ะ โปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการดอกเร่งผลขั้วเหนียวค่ะ
นะคะ
ดอกไม่แห้งหลุดร่วงง่ายนะคะค่ะไปปลายช้อนอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆละลายกะปิเรียบร้อยแล้วค่ะ
กะปิ
ต้นไม้ต้นไหนยังไม่ออกดอกนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเร่งรากพืชกันแบบง่ายๆเร่งดอกเติมเต็มต้นค่ะเพื่อนๆกะปิใส่ลงไปเลยโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เราใช้นะคะผงชูรสค่ะหนึ่งช้อนค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆดื่มชูกำลังค่ะที่มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะเรียกว่าเป็นน้ำตาลทางด่วนสำหรับพืชเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่ง สองใส่นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราใส่ลงไปนะคะสองฝานะคะเพื่อนๆจ๋า หนึ่ง สอง เพื่อนๆก็ตีส่วนผสมค่ะทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่สูตรนี้นะคะเราจะใช้สัปดาห์ละครั้งนะคะเพื่อนๆค่ะหรืออย่างน้อยนะคะสิบห้าวันนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะพาราค่ะเพื่อนๆจ๋าละลายแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เคล็ดลับพริกดกพริกสวยกันแบบง่ายๆมะม่วงดกนะคะมะนาวแข็งแรงดีจ้าเราเทใส่ลงไปเลยค่ะฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วน อย่างละครึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เร่งเขียวพืชใบเขียวใบใหญ่นะคะแก้อาการพืชใบเหลืองสุดง่ายค่ะปรับปรุงสภาพดินได้เป็นอย่างดีด้วยน้ำหมักขี้วัวเลยค่ะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลย ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพี้ยไฟไล่แดงนะคะศัตรูตัวสำคัญค่ะสำหรับต้นพริกต้นมะนาวของเพื่อนๆนะคะด้วยผงซักฟอกเลยค่ะแม่ก้อยใช้นะคะหนึ่งช้อนนะคะต่อน้ำสิบลิตรนะคะครั้งนี้เรายี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ผงซักฟอกค่ะเพื่อนๆเด็ดขาดมากสูตรนี้นะคะวิธีใช้นะคะมะม่วงต้นเล็กๆมะนาวต้นเล็กๆอยู่ในกระถางนะคะเราใช้นะคะหนึ่งขันนะคะต่อหนึ่งกระถางได้เลยนะคะสวยแล้วงามแล้วใช้ได้ไหมคะแม่ก้อยใช้ได้เลยนะคะเพื่อนราดรดเลยค่ะราดรดลงดินเลยนะคะเพื่อนค่ะสำหรับต้นกล้าผักเล็กๆนะคะผักกำลังจะโตค่ะเพื่อนสามารถใช้น้ำขี้เถ้าด่างนะคะหรือน้ำขี้เถ้าถ่านนะคะเพียวๆได้เลยค่ะเพื่อน เขาตกตะกอนแล้วค่ะเพื่อนๆราดรดได้เลย นี่ต้นกล้าพริกของแม่ก้อยค่ะเพื่อนโตแล้วแม่ก้อยเด็ดยอดไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าอยากให้พริกดกๆนะคะเพื่อนใช้เทคนิคการเด็ดยอดเลยนะนี่ต้นเคลของแม่ก้อยก็ชอบมีหนอนตัวเขียวๆนะคะเพื่อนๆมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนาะเพื่อนๆราดรดสูตรนี้ได้เลยของหนูค่ะแม่ก้อยใบเล็กใบหดค่ะเกิดจากอะไรคะแม่ก้อยเพื่อนๆเจอเพลี้ยไฟไรแดงเข้าให้แล้วค่ะเพื่อนๆราดรดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่ก้อยก็จะมาราดรดนะคะสูตรนี้นะคะทุกสองหรือสามวันนะคะเพื่อป้องกันเพลี้ยไฟไรแดงนะค่ะเพื่อนๆ
ของใครคะยังไม่ติดดอกออกผลกันอยู่ไหมคะ
มะม่วงแตกใบแตกยอดดีมากๆค่ะเพื่อนๆราดรดเลยอันนี้แม่ก้อยปลูกไว้ในเข่งค่ะเพื่อนๆราดรดเลยค่ะลงดินค่ะใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหมะม่วงแม่ก้อยงามมากๆค่ะเพื่อนๆปลูกในกระถางก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะราดรดเลย มะม่วงแตกใบแตกยอดดีมากๆเพื่อนๆราดรดตรงไหนคะต้นใหญ่ๆนะคะเราราดรดนะคะที่ชายพุ่มอย่างนี้รอบเลยนะคะ ต้นใหญ่ราดอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนเพื่อนๆมีถังฉีดพ่นเครื่องใหญ่ๆนะคะฉีดพ่นทั้งต้นได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นนี้เป็นมะม่วงงามเมืองย่าค่ะลูกใหญ่มากลูกหนึ่งนี่เกือบครึ่งกิโลเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยโอ้โหโอ้โห
ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ปลูกอะไรก็ดกค่ะ พริกก็ดก มะม่วงมะนาวก็ดก เพื่อนๆมีโอกาสทำไว้ใช้กันนะคะโอ้โหมะม่วงมันค่อยลูกใหญ่มากค่ะทุกคน น่ากินมาก
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะบ๊ายบายไปก่อนค่ะ